แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีไม่ทน พูดถึงทีมฮุนไดหลังแพ้เรดสปาร์ค สาเหตุแท้จริง ทำไมโค้ชต้องส่งจียุนลงแข่ง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นจุดบอด เหลือเชื่อ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมเรดสปาร์ค ซึ่งผลการแข่งขันนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ต้องบอกเลยว่าเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่าทีมฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์คไป สองต่อสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบสามต่อสิบห้า ซึ่งโมมาทำไปได้ ยี่สิบเก้า คะแนน วิภาวี สิบแปด คะแนน ดาฮยอน สิบสี่ คะแนน เมกาวตี สามสิบแปด คะแนน บุคิลิก สามสิบเอ็ด คะแนน จียุน เก้า คะแนน และจากผลการแข่งขันดังกล่าวนะคะ ก็กลายเป็นดราม่าหนักเลยทีเดียว ว่าแทนที่ฮุนไดเนี่ยจะชนะ สามศูนย์ แต่กลับกลายเป็นว่ามาแพ้ สองต่อสาม เซต ซึ่งจังหวะในเซตสองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่ทีมฮุนไดเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะเรดสปาร์คนะคะ โดยคะแนนของทีมฮุนไดเนี่ยนำเรดสปาร์คอยู่ที่ ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็คาดไว้เลยค่ะว่าทีมฮุนไดต้องชนะในเซตที่สองอย่างแน่นอน แต่ผลปรากฏว่าทีมเรดสปาร์คนะคะก็สามารถพลิกเกมกลับมาชนะได้ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ซึ่งเรียกได้ว่าทำให้แฟนวอลเลย์บอลค่อนข้างที่จะผิดหวัง เนื่องจากว่าหลายกระแสเลยนะคะ แล้วก็หลายกลุ่มหลายคนเลยบอกว่าสาเหตุที่แพ้ในครั้งนี้ เพราะการที่โค้ชนะคะ ดึงดันส่งตัวจียุนลง ทั้งๆที่รู้ว่าเป็นจุดบอด แต่ก็ยังไม่ส่งโกเยลิมลงไปแก้เกม และประเด็นที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ดุเดือดมากๆเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ เข้าไปถล่มค่ะ เพจของทางด้านทีมฮุนไดนะคะ ทั้งตัวโค้ชแล้วก็ตัวจียุนเอง เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ โมมาวิภาวีเยลิมทำได้ดี เกมที่ผ่านมาที่จะต้องเจอกับพิงค์สไปเดอร์เป็นเกมที่สำคัญ ฮุนไดควรที่จะมีสถิติชนะรวด ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า คืออะไร สกอร์ที่ควรชนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงให้ผู้เล่นที่ไม่สามารถโจมตี หรือรับบอลยืนตลอดทั้งเกม ฉันคิดถึงผู้เล่นเยลิม ทำไมถึงไม่ให้เขาลงเล่น ในเมื่อเยลิมรับบอลได้ดี และอยากรับโอกาส มันเกิดอะไรขึ้น เรากำลังเล่นในระดับอาชีพ จะให้แฟนๆรอจียุนพัฒนาขึ้น คอมเมนต์ที่สองนะคะ บอกว่าเลือกผู้เล่นโคตรผิดหวังเลย ไม่ใช่โกเยลิมหรอที่เล่นได้ดีกว่า จียุนนานๆจะเล่นได้ดี ขอให้เยลิมย้ายไปอยู่ทีมอื่น จะได้ไม่ต้องเป็นตัวสำรองอีกแล้ว คอมเมนต์ที่สามนะคะได้บอกว่าค่าตัวจองจียุนห้าร้อยห้าสิบล้านวอนจริงหรอตลกสิ้นดีไม่ใช่แค่ห้าร้อยห้าสิบวอนหรอ คอมเมนต์ที่สี่นะคะบอกว่าคุณล้อเล่นทำไมคุณถึงแพ้ในเมื่อเป็นเกมที่สำคัญจังหวะนั้นสามารถชนะสามต่อศูนย์ได้เลยนะแต่ทำไมจบที่สองต่อสามฉันได้ยินแต่ฉันไม่เห็นมันเลยดูไม่เหมือนเกมของการเป็นแชมป์ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นะคะคอมเมนต์เนี่ยถล่มทลายยังไม่หมดอยู่แค่นั้นนะคะคอมเมนต์ต่อมายังบอกอีกว่าโค้ชอาจล้มบอลก็ได้นะมันพิลึกกึกกือในบรรดาผู้เล่นของทีมเกาหลีจียุนนี่เล่นแย่ที่สุดของทีมไปดูตัวนักกีฬาท้องถิ่นของทุกทีมไม่มีหรอกนะแบบนี้คือตัวแจกแต้มให้คะแนนอีกฝั่งคอมเมนต์ต่อมานะคะได้บอกว่าตบออกไม่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูกรับบอลก็แหกโค้ชกลัวชนะเลยเอาจียุนลงยาวๆสงสารเพื่อนล้มลุกคลุกคลานกว่าจะได้แต้มดันมาเสียแต้มสำคัญโค้ชเนี่ยตาบอดมากบอกตรงๆเริ่มเบื่อโค้ชแล้ว เป็นโค้ชคนอื่นนะนักกีฬาเล่นไม่ดีเขาเปลี่ยนตัวออกแต่นี่โค้ชคงไม่อยากจะได้แชมป์ และคอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าคุณกำลังคิดทำอะไรอยู่ในฤดูกาลนี้กี่ครั้งแล้วไม่รู้ต่อกี่เกมไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาที่เด็ดขาดแม้หลังจากที่ให้บอลกับผู้โจมตีใดๆแม้แต่การรักษาตัวรับโค้ชดูเหมือนจะไม่มีวิธีแก้หลังจากดูแมตช์นี้และตอนนี้พวกเขาอยู่ที่สองการแสดงแย่มากท้อคอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่าแมตช์นี้ขอลงที่โค้ชเพราะตัวผู้เล่นโค้ชเป็นคนกำหนดไม่ใช่จียุนตัวนักกีฬาทุกคนอยากจะเล่นดีอยากจะ top form กันทั้งนั้นแต่เมื่อมันเล่นไม่ออกเล่นไม่ได้โค้ชต้องเป็นคนแก้เกมกำหนดผู้เล่นที่เหมาะสมเกมนี้โค้ชเองก็ไม่ละเอียดไม่ขอเวลานอกไม่ปลุกใจและไม่ challenge ทัดนิ้วแทบหักควรจบที่ สามศูนย์ ด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมานะคะสมควรโดนรถแห่ดึงดันปั้นจังลูกรักคนนี้เป็นโค้ชแบบไหนกันที่ไม่รู้ศักยภาพของนักกีฬานางพัฒนาได้เท่านี้ค่ะโค้ชควรจะตื่นนางตีหนักเป็นอย่างเดียวตีทื่อๆอีกอย่างถ้าเอี้ยวตัวหลบบอลปล่อยให้ลงนี่คือเห็นเกือบทุกนัดไม่รับบอลแรกนี่ถ้ามีรางวัลรับบอลแหกยกให้เลยไม่ต้องสงสัยขอโทษจริงๆที่ต้องพูดแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าพอเห็นจียุนลงตัวจริงบอกเลยว่าต้องคว้ายาดมก็น่าจะอย่างนั้นคนเชียร์รู้แต่แรกว่าทำไมโค้ชไม่รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงแล้วยังดันทุลังให้ยืนยาวจนเสียเซตไป ง่ายๆทั้งที่ควรจะได้คะแนนมาเป็นของทีมเราคนเชียร์ยิ่งพูดก็ยิ่งเสียดายสงสารแต่วิภาวีนี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะที่แฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีเนี่ยเข้าไปถล่มเพจของทีมฮุนไดนะคะบอกว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ยควรที่จะชนะ สามศูนย์ แต่ทำไมถึงให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนั่นเป็นเพียงที่โค้ชเนี่ย จุดที่พลาดมากๆนั่นก็คือการที่ไม่เบรกเกมนะคะในเซตที่สองทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าแต้มของทีมเรดสปาร์คเนี่ยกำลังไหลมาเพื่อที่จะดิวต่อกับทีมฮุนไดนะคะแต่ทำไม โค้ชนะคะถึงไม่ขอเวลานอกเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ต้องบอกว่าโค้ชเนี่ยไม่ละเอียดเกม ประมาทจนเกินไปจนทำให้เซตที่สองเนี่ยทีมเรดสปาร์คพลิกกลับมาชนะจนได้ และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมโค้ชเนี่ยถึงพยายามที่จะปลุกปั้นตัวจียุนทั้งๆที่รู้ว่าเป็นจุดบอดนะคะทำไมถึงไม่ส่งโกเยริมลงไป ทั้งๆที่ผลงานในนัดที่ผ่านมาในช่วงที่เปลี่ยนตัวระหว่างตัวจียุนและโกเยริม ผลงานของโกเยริมดีกว่าจียุนซะด้วยซ้ำแถมเกมรับก็ยังดีกว่า แม้ว่าตัวโกเยริมนะคะจะตบไม่แรงบุกไม่แรง แต่ว่าการโจมตีก็ค่อนข้างที่จะได้คะแนนบ้างนะคะ แต่ว่าทำไมโค้ชถึงเลือกที่จะไม่ส่งโกเยริมลงไป มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วแอดก็มองว่านี่คงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมโค้ชพยายามที่จะส่งตัวจียุนลงไปแทนโกเยริมนะคะ โดยคอมเมนต์นี้ค่ะได้บอกว่า โดยส่วนตัวแล้วชอบน้องจียุนมาก แต่น้องเป็นจุดอ่อนของทีมจริงๆ โค้ชคังมีส่วนในสัญญาใหม่ของจียุนที่อัพค่าตัวขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น ห้าร้อยห้าสิบ ล้านวอน ซึ่งมันดูเวอร์เกินไป ก็เลยต้องพยายามที่จะดันสุดชีวิต ส่วนโกเยริมค่าเหนื่อยน้อยกว่าวิภาวีอีก และจบซีซั่นนี้นางก็จะเป็นฟรีเอเย่นต์แล้ว และนางก็อาจจะย้ายทีม ถ้าโค้ชคังยังไม่ค่อยให้โอกาสนาง นี่ก็คือสรุปสั้นๆนะคะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยที่ทางด้านโค้ชเนี่ยพยายามที่จะปั้นตัวจียุนขึ้นมา เพราะว่าแน่นอนว่าฤดูกาลหน้าจียุนน่าจะได้อยู่ทีมฮุนไดต่อไป แต่ส่วนโกเยริมค่ะ เนื่องจากค่าตัวที่น้อยมากๆในการอยู่ทีมฮุนไดนะคะ ก็อาจจะทำให้ทางด้านโกเยริมเนี่ยย้ายไปอยู่ทีมอื่น ซึ่งมีข่าวลือแว่วๆนะคะว่าทางด้านทีมพิงค์สไปเดอร์เนี่ยอาจจะมาขอซื้อตัวโกเยริมหรือไม่ก็ต้องรอดูกันนะคะ ซึ่งผู้เล่นที่เป็นฟรีเอเย่นต์นะคะ ก็จะมีดาฮยอน แล้วก็ฮโยจิน แล้วก็โกเยริมค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจะไปอยู่ทีมไหน หรือว่าจะได้ไปเล่นลีกนอกไหนหรือไม่นะคะ ก็ต้องมารอดูกัน และเหตุผลที่แอดอ้างไปข้างต้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่ว่าน่าสนใจมากๆ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นจริงหรือไม่ แต่แอดก็มองว่ามันก็มีเหตุผลนะคะ ที่ทำไมทางด้านโค้ชคังเนี่ยพยายามที่จะปั้นจียุน ก็เนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าตัวจียุนเองเนี่ยก็อายุยังน้อย เรียกได้ว่าหนทางวอลเลย์บอลเนี่ยยังคงอีกยาวไกล ก็รอดูกันต่อไปนะคะสำหรับเกมการแข่งขันในนัดหน้าเนี่ยทีมฮุนไดนะคะจะพบกับทีมพิงค์สไปเดอร์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา เกมในครั้งนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญมากๆ เพราะตอนนี้นะคะ คะแนนนะคะของทีมที่หนึ่งและทีมที่สอง ระหว่างพิงค์สไปเดอร์และทีมฮุนไดเนี่ยก็ไล่ตามกันติดๆนะคะ ซึ่งถ้าหากเกมในแมตช์หน้าที่ทีมฮุนไดเจอกับพิงค์สไปเดอร์นั้น ทีมฮุนไดสามารถเก็บ สาม คะแนนมาจากพิงค์สไปเดอร์ได้ ก็น่าจะเรียกขวัญและกำลังใจให้กับผู้เล่นนะคะ แล้วก็กองเชียร์ เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทัวร์เนี่ยลงหนักมากๆนะคะสำหรับทีมฮุนไดนะคะ โดยเฉพาะโค้ชเนี่ยโดนหนักมากจริงๆค่ะ ก็ต้องมารอดูกันนะคะ เพราะว่าหากทีมฮุนไดสามารถเก็บ สาม คะแนนได้เนี่ยแอดคิดว่าเป็นการดีมากๆ เพราะว่าคะแนนของทีมอันดับหนึ่งและทีมอันดับสองเนี่ยคะแนนก็ไล่เลี่ยตามกันมาติดๆ ซึ่งก็เรากองเชียร์นะคะ ก็รอลุ้นรอเชียร์แล้วก็รอส่งกำลังใจ เพราะว่าหนึ่งสาวไทยของเราที่อยู่ทีมฮุนไดนั้นก็คือวิภาวีศรีทองนะคะ หน้าที่ของเราก็คือเชียร์ค่ะให้ไปถึงฝั่งนะคะ ก็มารอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันนะคะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ